โอ้ยสดชื่นมากเลยค่ะ มีความสุขมาก สนุกได้อาบน้ำทะเล เห็นไหมบรรยากาศดีมาก
อืม เหรอครับมีใครบ้างครับที่มาลงเล่นน้ำทะเลน้องส้ม
โอ้ยนั่นไงมีพี่ยูน
อ๋อ
แถว โอเคเลย
อ๋อ
สาวน้อยกันทั้งหมดเลย
สาวน้อยทั้งหมดเลยนะครับมีความสุขมาก
เสียดายคุณไม่อยากมากับเรา
เมื่อคืนนอนหลับไหมครับ
หลับค่ะเพราะ
นอนหลับสบายหลังจากที่เราดิ้งกันดิ้ง
ทานเบียร์เพราะทานเบียร์เข้าไป
สาวเหลือน้อยค่ะ
เนี่ยครับคุณยูนเป็นไงครับ
อ่าสบายพี่ยูน
สาวเหลือน้อย
เป็นไงครับเมื่อคืนนอนหลับสบายไหมครับ
วันนี้มาปล่อย แก่วันนี้มาปล่อยแก่แล้วก็
ไม่ไม่ปล่อยแก่ได้ยังไง
หลับสบายหลับสบาย
ปล่อยสาว
ปล่อยสาว
ปล่อยสาวเพราะวันนี้มาต่อยปล่อยสาวเมื่อคืนหลับสบายแล้วก็สถานที่หลับ
จ้า หลังจากที่เราดื่มไป ดื่มเบียร์ไปกี่ขวดครับเมื่อคืน
กี่ขวดสามขวดสบาย
สปายครับนั่นแหละ
หลังจากที่ดื่ม
เป็นความสุขของสาว
ชายที่เหลือมี
นะครับอเจ้ายุรยาครับ ทราบว่าเป็นวันเกิดของคุณยุรยาด้วยครับวันนี้ Happy birthday to you
อ่านค่ะ อ้าว Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอให้มีความสุขความสุขขอให้มีความสุขแข็งแรงนะคะ
วันนี้เป็นวันเกิดครบรอบวันเกิดคล้ายวันเกิดของคุณยุริยาด้วย
ขอให้สาวขึ้นสาวขึ้น ขอให้สาวขึ้นสาว
นะครับเพื่อน สาวในแก๊งเพื่อนรู้ใจของเราครับขอให้มีความสุขมากนะครับในทริปการเดินทางท่องเที่ยว
วันนี้มาฉลองวันเกิด
จัดให้เลยสำหรับ คุณยุริยาวันนี้ครับวันเกิดครับเดี๋ยววันนี้เราฉลองกัน
วันนี้จะฉลองวันเกิดที่หัวหิน
หัวหินครับ
หัวหิน
หัวหินหัวหิน
ครับ
วันนี้นี่นี่อยู่อยู่หาดเจ้าสำราญ
หัวหินไม่สิ้นมนต์ขลังนะคะ
แล้ววันนี้จะไปหัวหิน
นี่นี่ครับสุดยอดครับคำยืนยันคอมเมนต์ทริปนี้ตรงกับวันเกิดคนสำคัญด้วยครับอเจ้ายุริยาขอมีความสุขในวันเกิดเราจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์วันเกิดนะครับครั้งนะครับวันนี้ขอให้คุณยุริยามีความสุขในทริปนี้นะครับแล้วก็ให้มีความเจริญรุ่งเรืองอายุมั่นขวัญยืนนะครับแล้วเราจะท่องเที่ยวกันต่อไปนะครับ กับแก๊งเพื่อนรู้ใจนะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกเพื่อนท่านอื่นก็มาร่วมกันนะครับในทริปต่อไปครับ ขณะนี้เวลา เหลืออีกห้านาทีนะครับจะหกโมงเช้านะครับเราก็มาอยู่ด้านหน้า บริเวณชายหาด ที่หน้าบ้านพักนะครับมาลีรีสอร์ทที่เราพักอยู่เมื่อคืนนี้นะครับตื่นเช้ามาตีห้าครึ่งแล้วก็ลงมาที่ชายหาดนะครับแล้วก็มาเพลิดเพลินเจริญใจนะครับเก็บเกี่ยวบรรยากาศชื่นชมกับธรรมชาติในช่วงตอนเช้ามืดนะครับเพื่อที่จะรอดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับรอดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับแล้วเราก็ได้เห็นแล้วนะครับนู่นด้านหน้านะครับในขณะนี้ใกล้เวลาหกโมงเช้าเหลืออีกไม่กี่นาทีนะครับก็จะหกโมงเช้านะครับก็จะเห็นพระอาทิตย์นะครับกำลังค่อยๆโผล่มาจากเหมือนโผล่มาจากนะครับริมขอบทะเลทางด้านฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นเป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ พระอาทิตย์กำลังนะครับ กำลังโผล่พ้นน้ำมานะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวเราซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับนั่นนะพระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นมาแล้วครับแหมเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากในขณะนี้ นะครับที่สุดขอบฟ้านู้นนะครับพระอาทิตย์กำลังค่อยๆโผล่นะครับ พ้นน้ำขึ้นมานะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนี่ครับแล้วก็มีสาวๆนะครับสามสาวแห่งแก๊งเพื่อนรู้ใจก็มานะโพสท่าถ่ายรูปในขณะที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นพ้นน้ำทะเลนะครับ นี่ครับแหมก็ ก็เรียกว่าจัดท่าในการที่จะ acting โพสท่า ในการถ่ายภาพ ริม ชายทะเลในยามที่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นพ้นขอบริมทะเลนะครับ นะครับนี่คุณสาวส้มนะครับคุณสาวส้มก็พยายามที่จะ โพสท่าให้สวยที่สุดนะครับ นี่ครับนี่เป็นบรรยากาศ ให้เราได้ชมกันเป็นไงครับคุณแอ๋วบรรยาย
สวย
บรรยากาศหน่อย
สวยสวยดูเลยดูเลยความสวยของทะเล สวยมากทะเลตอนเช้าดูเลยค่ะบรรยากาศสวยมากสดชื่น
โอ้ ครับ
สวยมากค่ะ อากาศดีสดชื่น มีความสุขนะคะ ถ้ามากับทริปนี้ เสียดายคุณไม่มา
สุดยอดครับนั่นเป็นการคอมเมนต์ของ สาวส้มครับ ขณะนี้เวลาหกนาฬิกา ของเช้าวันเสาร์ที่สิบเก้าพฤษภาคม กับทริปท่องเที่ยว ไปเที่ยวทะเลกันเถอะของแก๊งเพื่อนรู้ใจ สมาชิกทั้งหมดวันนี้นะครับทริปนี้แปดท่านด้วยกัน
เห็นทะเล